ผมหลังจากที่เราตั้งเตานะครับยาแนวด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะครับกันออกซิเจนเข้าออกแล้ว เดี๋ยวเรามาจุดเตากันนะครับการจุดเตาให้ดูทิศทางของลมครับพี่น้องครับ ให้ตั้งเตาแนวที่เราจุดตำแหน่งที่เราจุดให้อยู่เหนือลมเสมอนะครับทำไมต้องอยู่เหนือลมเพราะว่าเราจะใช้แรงลมในการช่วยเป่า ให้ตัวไอร้อนเนี่ยเข้าถังเข้าเตาเผาของเรา ถ้าอยู่ใต้ลมลำบากครับพี่น้องครับต้องใช้พัดลมช่วยนะครับนะ
โอเคเลย เริ่มกันเลยครับ
เดี๋ยวเลยจุดเลยนะครับ
นี่มาดูพี่น้อง ถ้าพี่น้องไม่มีก้านตาลก็หาอะไรที่มันจุดไฟง่ายนะครับ
หาอะไรที่จุดไฟง่ายได้หมดครับได้หมดเป็นหรือไม่มีจริงๆก็เป็นฟางเป็นหญ้าแห้งก็ได้ครับ
แล้วเห็นน้องนิยมว่าจะมีโครงการถ่านแลกถ่านด้วยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยววันนี้น่ะพอดีเมื่อวานนี้ที่ซันดาฟาร์มฝนตกครับก็เลย ฟืนชนวนแห้งเนี่ยมันเปียกหมดก็เลย จะใช้ขั้นตอน ทางลัดครับอันนี้ลัดสุดแล้ว ใช้ถ่านแลกถ่าน อันเนี้ยผมใช้จุดเตาอันนู้นไปแล้ว1เตา นะครับถ่านถุงเท่านี้จะจุดได้ทั้งหมด3เตาครับนะฮะ ก็ อัตราการแลกนะฮะครึ่งถุงอันเนี้ยรู้สึกว่า4ถุงร้อยนะฮะครึ่งถุงนี่แลกถ่านที่อยู่ในนี้16ถุงอย่างนี้ ครับผม จุดเลยนะครับจุดด้านล่างนะครับ
คือพูดง่ายๆว่าจุดวิธีไหนก็ได้ให้มันติดอยู่ตลอด
ใช่ครับ
ไฟติดตลอดเพื่อมันจะได้ขึ้นถึงข้างบนนั่นนะให้ไหม้ไม้ข้างบน
เป็นการเอาไอร้อน ในการ อบครับ
ถ้าพี่น้องบอกว่าพี่น้องบ้านพี่น้องไม่มีถ่านก็ใช้ฟืนแห้งก็ได้ครับ ใช้ไม้แห้งก็ได้เนี่ย นิยมก็ใช้กิ่งตาลแห้งเนี่ยพี่น้อง ใบตาลแห้ง พอดีที่บ้านมีใบตาลเนาะ
เป็นทางมะพร้าวเป็นอะไรได้หมดนะครับ
ได้หมด
อันนี้คือเราไม่กำหนดว่าจะต้องใช้อันไหนดีที่สุดนะครับ
สรุปคือให้มันติดติดง่ายๆติดนานๆ แต่พอจุดไปแล้วเนี่ยหน้าเตาจะติดเมื่อไหร่
หน้าเตาตรงนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้ถ่านช่วยนะครับ ก็ไม้เนี้ยจุดไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเฝ้านะครับพี่น้องนะแต่ว่าตอนเนี้ยช่วงประมาณ20นาทีแรกต้องนั่งอยู่ใกล้ๆเตาเพื่อที่จะ
เติมไฟ
ดูไอ้ตัวไฟหน้าเตาว่าติดหรือไม่นะครับ หลังจากนี้ไปนะครับเมื่อไฟหน้าเตาติดเราใส่ถ่านไปแล้ว พอถ่านติดเราก็ดันเข้าดันตัวถ่านที่เป็นเพลิงอะครับ ดันเข้าไปใต้ถังเพื่อที่จะให้เขาระอุ นะครับเมื่อตัวเตาเรา ไล่ความชื้นออกนะฮะเมื่อหมดเขาก็จะเริ่มติดครับความชื้นหมด
คือพูดง่ายๆว่าให้มันติดนาน
ใช่ครับ
เพื่อให้ไม้ข้างในติดไฟ
ใช่ครับ
โอเค คือ 20 นาทีแรกต้องเฝ้าเพื่อ
เนี่ยครับ ต้องอยู่ใกล้ๆครับ
ป้องกันไม้ เบื้องการไฟดับ
ต้องอยู่ใกล้ๆนะครับ
การเราที่เราใช้ถ่านช่วยเนี่ยเพื่อให้มันติดนานๆครับพี่น้อง
ติดนานๆครับเพื่อให้ระอุครับ
แต่พี่น้องไม่มีถ่านก็ใช้ไม้แห้งๆเยอะๆได้ครับเพราะไม้เดี๋ยวก็เป็นถ่าน
ได้ครับ ครับผม
โอเคเข้าใจตรงกัน ในขนาดเราไม่ใช่อาชีพเผาถ่านเริ่มเรียนรู้ต่อไปซันดาฟาร์ม จะเผาถ่านใช้เองแล้วครับพี่น้องเพราะว่ามีปราชญ์มาสอนให้ถึงที่ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหลักสูตรในการเรียนผสมเทียมด้วยถ้าใคร มาขอสอนให้ผสมเทียมจะสอนการเผาถ่านไปด้วยครับ นี่ ทีนี้ก็อยู่เสร็จขั้นตอนแล้วเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ